ที่นี่ทำอาหารกินเองนะคะ นี่ก็คือที่ทำกับข้าวของเรา ตรงนี้มันจะแบบแปลกๆนิดนึง trick มันอยู่ตรงนี้ทุกคน สวัสดีค่ะ ก็กลับมาตามสัญญาแล้วนะว่าจะทำ room tour ก็อาจจะรอกันนานนิดนึงใช่ไหม อันนี้ต้องขอโทษจริงๆ เพราะว่าปานะต้องทำงานกลับมาก็ดึกนะคะ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลาที่จะมาอัดให้ทุกคนดู ก็วันนี้มาทำตามสัญญาแล้วนะคะ ในคลิปนี้เนี่ยก็จะพาไปดู house tour แล้วก็ room tour นะ ก็คือจะพาดูบ้านคร่าวๆทั้งข้างนอกข้างใน แล้วก็พาขึ้นไปดูที่ห้องของเราเอง ลมแรงมาก แล้วก็จะตอบคำถามของทุกคนที่ถามเข้ามาด้วยว่าบ้านเนี่ยจ่ายค่าเช่าเท่าไหร่ ทำอาหารเองหรือเปล่า ไปทำงานยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก็ไปดูกันเลย อันนี้ก็จะให้ดูรอบๆบ้านก่อนนะคะ ก็คือบ้านเราอ่ะมันจะมี2ชั้น ตรงนี้มันก็จะมีโรงแรมด้วย ตรงนี้ก็จะเป็นออฟฟิศนะคะ เราอ่ะอยู่ชั้นบนตรงนู้น แล้วก็จะมีคนที่อยู่ชั้นล่างด้วย ประตูเราก็คือสามารถเข้าได้2ทาง ก็คือทางนี้กับอีกทางหนึ่งที่เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ ก่อนที่จะเข้าบ้านก็จะมาบอกก่อนนะคะว่าปันเนี่ยจ่ายค่าบ้านเท่าไหร่ ปันจ่ายค่าบ้าน 30 ดอลต่อ1 week นะ ก็ตกอยู่ประมาณ 900 บาทของไทยนะคะ เวลาจ่ายทีก็คือเขาจะหักไปจาก paycheck เลย ซึ่ง paycheck ของเราอ่ะได้ 2 อาทิตย์ครั้ง เขาก็จะหักไป 60 ดอลต่อ1 paycheck บ้านนี้นะคะก็จะมีคนอยู่ทั้งหมดประมาณ 12 คนนะคะ ข้างบน 6 ข้างล่าง 6 แชร์ 1 ห้องต่อ 2 คนนะคะ งั้นเราก็เข้าไปบ้านกันเลย อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้า ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นครัวของข้างล่าง ซึ่งตรงเนี้ยไม่มีใครใช้หรอก แล้วก็เป็นห้องน้ำที่1 ถัดมาทางขวาก็จะเป็นส่วนกลางตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่ค่อยได้ลงมาใช้นะ ส่วนใหญ่คนที่อยู่ข้างล่างเขาจะใช้กัน เข้ามาตรงนี้ก็จะมีห้องน้ำที่2 มีห้องนอน1 ห้องนอน2 ห้องนอน3 แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นครัวของข้างล่างนะคะ ที่เขาจะใช้ทำอาหารกัน ส่วนใหญ่ข้างล่างก็ใช้ตรงนี้แหละ ไม่มีใครทำครัวตรงนู้น นี่ก็คือเราไม่ได้มาใช้เลย ก็คือมาแค่ถ่ายเฉยๆ ส่วนของเราเนี่ยเดินจากฮอลเวย์มานะคะ ก็จะเจอปึ๊บห้องน้ำที่3แล้วก็ตรงนี้เป็นอีกประตูหนึ่งที่เราก็ออกบ่อยนะ นี่อันนี้ ตรงนี้ก็คือเวลาที่ shuttle มารับอะเขาก็จะมาตรงนี้ แล้วก็คือจะขึ้นจากตรงนี้แล้วก็ไป West Glacier ออกประตูมาทางด้านซ้ายก็จะเป็นที่จอดจักรยานของเราเอง วันไหนที่ไปทำงานเองก็จะปั่นจักรยานไป ก็จะเอาจักรยานตรงนี้แล้วก็ปั่นไป West Glacier ค่ะ ขึ้นไปดูชั้น2กันดีกว่า ตรงนี้ก็จะเป็นครัวของบ้านเราเอง ส่วนใหญ่ก็ทิ้งไว้ไม่เกิน1วัน1คืนอะไรอย่างนี้ ก็จะมาล้างกันเอง มันก็จะมีตู้เย็นฝั่งนี้ มีของข้างบนเนี่ยเป็นของปันหมดเลย อันนี้เป็นของพี่ๆคนไทยที่เหลือ โต๊ะกินข้าว แล้วก็ตรงนี้ก็คือที่ทำกับข้าวของเรา ทำอะไรกินก็คือตรงนี้หมดเลย มีโต๊ะที่2 เพราะว่าอยู่กัน6คน แล้วก็ตู้เย็นที่2 ซึ่งข้างบนเนี่ยก็จะมี3ห้องนะคะ อยู่กัน6คน ก็คือห้องนี้1ห้อง ส่วนตรงเนี้ยมันจะแบบแปลกๆนิดนึงอ่ะ อันนี้เป็นห้องของปันเอง1ห้อง แล้วก็ มีห้องข้างในนั้นอีกห้องหนึ่ง ซึ่งคนข้างในเวลาจะเดินเข้าเดินออกอะไรเงี้ย ก็ต้องผ่านห้องปันเว้ย ตรงนี้ไฟก็จะเหลืองๆหน่อยนะคะ เพราะว่าไฟข้างบนมันสีเหลืองอะโอเค ก็ที่นี่ทำอาหารกินเองนะคะ คือจ่ายค่าบ้านนั้นนะก็คือไม่มีมื้ออาหารให้ เราก็ต้องไปวอลมาร์ทกันทุกอาทิตย์ซื้อมาแล้วก็มาทำอาหารในแต่ละอาทิตย์นะคะ ซึ่งปันว่ามันดีเพราะว่าเราสามารถกำหนดเองได้ว่าเราอยากกินอะไร เราจะทำอะไร แล้วก็รู้สึกว่า budget อะมันถูกกว่าซื้อเป็นมื้อๆมากๆ ก็คือที่ West Glacier จะเป็นแบบนี้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าที่ East Glacier อะเขาก็คือจะเป็นค่าบ้านบวกกับมื้ออาหารให้เลย ซึ่งอันนั้นอะมันก็จะเป็นอาหารแบบฟาสต์ฟู้ดอะทุกคนเข้าใจปะก็เบอร์เกอร์ก็แบบซีเรียลตอนเช้าอะไรแค่นั้น เราว่าแบบอย่างเงี้ยเราสามารถกินได้หลากหลายกว่า สำหรับใครที่กังวลว่า เอ้ย เราทำอาหารไม่เป็นอะไรอย่างงี้ จะแบบอยู่ได้ไหม คือปันอะรู้สึกว่าจริงๆตอนแรกอะปันก็ทำอาหารไม่เป็นเว้ย แต่ตั้งแต่2ปีที่แล้วที่ไปแลกเปลี่ยนอะตอนนั้นก็คือ skill การทำอาหารเพิ่มขึ้นมาก trick มันอยู่ตรงนี้ทุกคน ซื้อผงโลโบมาเยอะๆ คือมันง่ายมากไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือแบบสมมติว่ามีผงกะเพราใช่ปะเราก็แค่ซื้อเนื้อสัตว์มาใส่น้ำมันใส่เนื้อสัตว์แล้วก็เทผงโลโบลงไป <laughs> แค่นี้คืออร่อยจบ อีกอย่างอ่ะพอทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะรู้เว้ยว่าแบบเอ้ยอันไหนควรใส่อะไรจริงๆแล้วอ่ะเอาน้ำมันหอยมาก็หมดทุกปัญหาแหละทุกอย่างใส่น้ำมันหอยก็คืออร่อยเอางี้คือแบบไม่ต้องกลัวเว้ยทุกคนแบบมันคือการทำอาหารอะไรแบบเนี้ยมันเป็น skill การเอาตัวรอดเว้ยถ้าสมมติว่าเราทำไม่ได้จริงๆอ่ะแต่แบบเราหิวอะยังไงคือเราก็ต้องทำเข้าใจปะจะอร่อยไม่อร่อยอะไรเงี้ยคือยังไงเราก็ต้องทำแต่ถ้าสมมติว่าเราทำไม่อร่อยครั้งหนึ่งอะเราก็จะรู้สึกว่าเอ้ยเราต้องแบบใส่อะไรเพิ่มหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะค่อยๆดีขึ้นเว้ยไม่เป็นไร โอเคก็มา roomtour ห้องปันกันนะคะ จริงๆแล้วอ่ะ2เตียงเนี้ยมันแยกกันก็คือปันมีแค่เตียงเดียวตรงนั้น แล้วเตียงเนี้ยมันจะอยู่ตรงนี้ ตอนแรกปันก็มี roommate แต่ว่า roommate ลาออกก็เขาก็เลยแบบกลับบ้านไปใช่ไหมแล้วก็มี roommate อีกคนนึงเข้ามา แต่ว่าเขาย้ายไปอยู่อีกห้องนึงที่มันสามารถอยู่คนเดียวได้ เราก็เลยได้อยู่คนเดียวแล้ว เพื่อความอยากนอนสบายเป็นเตียง king size ปันก็เลยเอามาติดกัน มันก็เป็นไง ดูดีปะ ตรงนั้นก็จะเป็นตู้เดียวที่เป็นตู้เสื้อผ้า เสื้อผ้าก็คือมีแค่นั้น ออกมาน้อยมาก เน้นแบบใส่ซ้ำๆกันอะแล้วก็ปกติทำงานก็ใส่ยูนิฟอร์มอยู่แล้ว ก็เลยแบบไม่ได้ซีเรียส ข้างบนก็เป็น skincare เครื่องสำอางต่างๆ ตรงนี้จะเป็นสายชาร์จ เอาปลั๊กมาจากไทยนะทุกคน พวกอุปกรณ์ laundry ต่างๆ เดี๋ยวจะบอกว่าซักผ้าที่ไหน รองเท้า เอกสารคอม พวกของใช้จุกจิกต่างๆ ขวดน้ำ ปฏิทิน ฝั่งนี้ก็คือตรงนี้คือโล่งเพราะว่าจริงๆมันเป็นของ roommate ไง อันนี้ก็เป็นพวก ตะกร้าผ้าซักนะ แล้วก็ตรงนั้นก็ปันก็เอาไว้เก็บกระเป๋า2ใบ โอเคค่ะ ก็สำหรับใครที่ถามเรื่องค่าใช้จ่ายว่าให้ประมาณค่าใช้จ่ายให้หน่อยว่าแต่ละวันแต่ละ week เนี่ยใช้ประมาณเท่าไหร่ เอาจริงๆเรา ใช้วันละประมาณ 5-10 ดอลลาร์เองอะเพราะว่าแบบเราทำอาหารเองใช่ปะคือมันจะจ่ายทีเดียวตอนที่เราไปวอลมาร์ทเว้ย ตอนไปวอลมาร์ทของเราจะอยู่ที่ประมาณ 30 ดอลถึง 60 ดอลในการซื้อของเข้าครัวในแต่ละ week นะ แต่ว่าค่าใช้จ่ายแบบทั้งหมดที่รวมวอลมาร์ทแล้วทั้งหมดของ 1 อาทิตย์อะมันให้อยู่ประมาณ 50 ดอลถึง 100 ดอลนะ รวมค่าแบบเวลาเรากินขนมซื้อของเพิ่มเติม หรือว่าเผื่อเราไปทำกิจกรรมต่างๆ แต่ถ้าใครเป็นสายช็อปอะไรอย่างงี้ก็บวกเพิ่มกันไปเองนะคะ
โอเคเดี๋ยวเราพาไปดูที่ซักผ้ากันนะคะ เราต้องมาเอากุญแจตรงนี้เป็นกุญแจ laundry นะ การซักผ้าก็คือตรงนี้มันจะเป็นของ housekeeping ของที่นี่นะ ก็เราสามารถใช้ได้ตอนช่วงเวลาที่เขาไม่ได้ทำงานเท่านั้นก็คือก่อน8โมงเช้าแล้วก็หลัง5โมงเย็น นี่ก็คือตรงนั้นจะเป็นเครื่องอบ2เครื่อง แล้วก็เป็นเครื่องซักผ้า3เครื่องตรงนี้ แล้วก็ ด้วยความที่บ้านมันเป็นพรมเราก็จะดูดฝุ่นนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมาเอาเครื่องดูดฝุ่นตรงนี้แล้วก็ไปดูดได้เลย
แต่ใดๆก็ตามทุกบ้านที่ West Glacier ไม่ได้เป็นแบบนี้นะทุกคน อันนี้คือที่แอปกาแต่ก็คือที่ West Glacier ก็คือจะมีแบบอีกหลายแบบเลยมีทั้งเดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดูมีทั้งแบบ RV Park มีทั้งเป็นคอนโดที่เขาเรียกว่า Duplex หรือว่าบางคนอยู่เป็นแบบโมเทลอะไรอย่างงี้ก็มีเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นแบบบ้านอีกแบบหนึ่งก็เลยจะบอกว่าแบบอันนี้แค่พามาดูเฉยๆแหละว่าบ้านของเราอ่ะเป็นยังไงแต่เราไม่ได้บอกว่าทุกคนที่มาที่นี่จะได้อยู่ที่นี่อะไรแบบนี้นะวันนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนแค่นี้นะคะคลิปต่อไปจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามด้วยวันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย